เคยมีแฟนติดเกมกันไหม เคยมีแฟนติดเกมใช่ไหม โดยเฉพาะเกม Free Fire ฉันอยากขอให้เธอเลิกเล่นได้ไหม ROV ก็ผ่านไปนานแล้ว ยังจะมาติดเกม Free Fire อีก ถ้าเธอชอบมันมากนาย ก็ไปแต่งงานกับเกม Free Fire นะเธอ